โยนโยนโยนตะละลา ให้เออเออเอิงเอยฮ่า ให้ เชียบ เชียบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุจีวิจิตานุรักษ์นะครับ ปัจจุบันก็ตำแหน่งรองประธานศูนย์ตุ๊กตาชาววังนะคะ จะเล่าประวัติถึงความเป็นมาของตุ๊กตาชาววังตั้งแต่เริ่มแรกว่าเป็นมาอย่างไรถึงได้มาอยู่วัดท่าสุทธาวาสแห่งนี้นะคะ เนื่องด้วยว่าเมื่อปีพ.ศ. 2519 นะคะ เอาปลายปี 18 ด้วยซ้ำไปปีนั้นเกิดอุทกภัยนะคะ น้ำท่วมชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านบางเสด็จแห่งนี้ก็ เดือดร้อนเพราะสมัยก่อนนั้นจะไม่มี ถนนหนทางแบบนี้มีใช้ถนนเป็นลูกรัง แล้วก็ทำชาวบ้านทำนากันเป็นอาชีพหลัก ดิฉันก็ หนึ่งในอาชีพทำนาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่มา เมื่อน้ำท่วมหลังน้ำท่วมปลายปี 18 แล้ว อยู่มาต้นปี 19 วันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2519 เนี่ย สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะท่านเสด็จมาที่วัดสระแก้ว ท่านมาเยี่ยมชาวบ้านตำบลบางเสด็จเนื่องด้วยวัดสระแก้วตอนนั้นก็มีเด็กกำพร้าอยู่เยอะท่านจะเรียกเยี่ยมชาวบ้านที่บางเสด็จแห่งนี้ ก็ไปอยู่ที่วัดสระแก้วเนื่องด้วยดิฉันกับคณะ 2-3 คนพี่น้องกัน ก็ตอนนั้นอบรมเป็น ลูกเสือชาวบ้านกันใหม่ๆเนื่องด้วยว่าท่านเสด็จที่ไหนหรือยังไงเราก็จะไปรับเสด็จกัน เราก็เลยตอนเย็นแล้วค่ะใกล้จะค่ำแล้ว ก็ได้ทราบข่าวเขาพูดกันว่า มีเจ้าเสด็จมาที่วัดสระแก้ว พวกเราก็เลยอยากรับเสด็จ ก็วิ่งบ้างเดินบ้างกันมา พอดีพอเรานั่งเสร็จท่านเสด็จมาถึงพอดี ท่านก็ถามทุกสุขว่า มาจากไหนกันคะมาจากชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่าเราก็บอกมาจากแถวนี้ แล้วมากันยังไงจ๊ะเราก็บอกว่าวิ่งบ้างเดินบ้างกันมา เหนื่อยกันไหมลำบากกันไหมน้ำท่วมก็บอกว่าลำบาก เพราะว่าน้ำข้าวในนาก็น้ำท่วมหมดเขาก็ถามหลายๆอย่างนะคะสักประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วท่านก็ให้เลขาท่านจดชื่อที่อยู่ของ เราที่มาอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วเดี๋ยวจะมาช่วยนะ เมื่อท่านถามแล้วเราบอกว่าเราเดือดร้อน เพราะเราทำนาทำอะไรเดือดร้อนท่านก็ เสด็จกลับขึ้นรถพอดีเพราะอยู่ใกล้ๆที่พระองค์ท่านจะเสด็จขึ้นรถ เราก็โหกลับไปนอนไม่หลับเลยดีใจมากเลยได้เห็นพบพระองค์ท่าน เพราะไม่เคยพบมาก่อนเลยนะคะ หลังจากวันที่ 4 มกราคมไปแล้ว มาถึงวันที่ 7 มกราคม ก็มีทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ส่งข่าวมาว่าจะมี คนในวังเนี่ยมาหาให้มารวมตัวมารวมกันที่พวกเราที่รับเสด็จวันนั้นอะ มารวมกันที่หมู่กลางหมู่บ้านที่เป็นร้านค้าอยู่ ก็มีหม่อมราชวงศ์สุปภาดาเกษมสันต์นะคะเลขานุการในพระองค์ มาพอดีท่านก็คุยกับพวกเราท่านก็นั่งคุยเราก็นั่งคุยกับท่านท่านก็ถาม คนโน้นถามคนนี้ว่าเราเดือดร้อนยังไง และคำหนึ่งท่านพูดมาว่า จะส่งครูมาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้เอาไหม ดิฉันก็ไม่เคยเห็นตุ๊กตาชาววังกันมาก่อนเลยก็ หันมาอยู่กับน้องสาวก็หันมามองหน้ากัน และท่านก็บอกว่า พระองค์ท่านยื่นพระหัตถ์มาให้แล้วนะก็ควรจะรับไว้ แล้วเราก็ หันไปมองหน้าก็ยักหน้าบอกค่ะรับก็ได้ เพราะแต่ไม่เคยเห็นตุ๊กตาชาววังมาก่อนเลย ก็บอกรับปากว่า รับจะเรียนค่ะ แล้วท่านก็ให้นามบัตรไว้ใบหนึ่งท่านก็บอกว่าเดี๋ยว เราไปหาชาวบ้านที่จะมารวมมาเรียนเนี่ยก็จดชื่อมานะ แล้วเดี๋ยวจะส่งครูมาสอนให้ จากวันนั้นเราก็ท่านกลับไปแล้ว สมัยนั้นจะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรอะค่ะ เราก็จะต้องเดิน ไปตามชาวบ้านแต่ชาวบ้านแถวหมู่บ้านนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ย ก็พอจะเดินคุยกันได้เราก็บอกเดินไปหาจดเลยชื่อใครจะเรียนตุ๊กตาชาววังบ้าง เพราะว่า พระราชินีท่านจะส่งครูมาสอนให้เรานะคะ เราก็เดินไปจดกับพี่ๆน้องๆญาติๆเพื่อนฝูงแล้วก็ถามตุ๊กตาชาววังอะไรเราก็บอกเขาไปว่าเราก็ยังไม่รู้จัก แต่พระองค์ท่านจะส่งครูมาสอนให้พอจดรายชื่อได้แล้ว พอรุ่งวันที่8รุ่งอีกวันหนึ่งตอนนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ท่านเสด็จมาที่วัดท่าแห่งนี้ศาลาการเปรียญหลังโน้นเลย หลังเก่า ท่านเสด็จมา เราก็มารับเสด็จกันเพราะเนื่องด้วยตอนเราเป็นลูกเสือชาวบ้านเราจะได้ถือธงนำหน้าเป็นขบวนของกลุ่มลูกเสือชาวบ้านผูกผ้าพันคอด้วย ก็จะได้เข้าใกล้ แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้หม่อมมาจะให้ฉันจดเลยชื่อส่งไปจะให้ มาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้แต่ฉันจดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งไป ท่านก็บอกว่าเอามาให้ฉันไปเลย ที่ฉันเอาไปให้ แล้วพระองค์ท่าน พระบรมโอรสาธิราชท่านก็ทรงตรัสกับดิฉันว่า แล้วก็ช่วยๆกันบ้างนะ ดิฉันก็ยักหน้าพระองค์ท่านพอพระองค์ท่านเสด็จกลับแล้ว วันที่8 มกราคมนะคะ หลังจากนั้นวันที่16 มกราคม แล้วก็ส่งข่าวมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ บอกว่าวันนี้จะวันที่16ก็จะมีครูมาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้พวกเราที่จดรายชื่อที่รวมตัวกันเนี่ย มารวมตัวกันอยู่ที่วัดท่าสุทาวาส และจะมีเริ่มการสอนตุ๊กตาชาววังเขาก็มีครูมาสอนครูคนนั้นก็คือจะมีอาจารย์จุลทัศยาคารานนท์ แล้วก็อาจารย์เสริมศรีบุญนาคนี่เป็นภรรยาของท่านรองอาจารย์ภาวาสบุญนาคเลขานุการพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่9ตอนนั้นเราจดชื่อไปได้ประมาณ ประมาณ 80 คน แต่ตอนที่ช่วงเราเปิดเรียนน่ะ เรียนถึง 150 คน นะคะ อาจารย์ก็เริ่มสอนเริ่มคุยกันตั้งแต่วันแรกที่วันที่ 16 มกราคม 19 เป็นต้นมา และท่านก็นัดว่า เราจะเรียนกันอาทิตย์ละ2 ครั้งวันเสาร์กับวันพุธ ให้เรามาเรียนกันหลังเที่ยงเนี่ย แล้วก็มารวมตัวกันเรียน อาจารย์ก็จะมีอาหารการกินมีกับข้าวกับปลามานั่งกินกับลูกศิษย์ การที่เรียนเนี่ยนะคะ เริ่มเรียนเนี่ย เขาจะจัดตั้งเป็นกลุ่ม เป็นนั่งวงที่พื้นศาลาปูเสื่อเข้า ได้เป็นกลุ่มที่5 กลุ่ม เป็นวงดิฉันอยู่ในกลุ่มที่1พอเริ่มเรียนกันอาจารย์ก็จะเริ่มสอนคุยกันพื้นฐานก่อนวันแรก พอเริ่มเรียนเสร็จแล้ว3 เดือน ก็เห็นว่าเราเริ่มปั้นตุ๊กตาชาววังกัน เป็นตัวบ้างละ สมเด็จพระเทพตอนนั้นพระคณิษฐาเจ้านะคะในประเทศต้องมาเป็นประธานพิธีไหว้ครูให้พวกเรา เพื่อเป็นฝันกำลังใจที่เราเรียนตุ๊กตาชาววังมาได้3 เดือน เมื่อเรา เริ่มครอบครูได้แล้วก็เริ่ม มีกำลังใจ ปั้นตุ๊กตาได้สวยงามช่วงที่เราเรียนเนี่ย พระองค์ท่านเสด็จกันมาทุกพระองค์เลยนะคะ เสด็จมาทุกพระองค์เลยพระราชินี พระพันปีหลวงเนี่ยเสด็จมา5 ครั้ง พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย3 ครั้ง แต่ครั้งที่3พระองค์ท่านเข้ามาแล้ว ลงไม่ได้ฝนตกหนัก แต่พระองค์อื่นท่านเข้ามาแล้ว พระองค์ท่านก็เลยไม่ได้ลงเลยไปเลยกลับไป เท่ากับ3 ครั้งแต่ลง2 ครั้ง และสมเด็จพระบรมก็3 ครั้ง สมเด็จพระพี่นาง1 ครั้ง สมเด็จพระองค์พา1 ครั้ง และสมเด็จพระเทพอะประมาณ30 กว่าครั้ง ท่านจะเสด็จเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ แล้วการที่เสด็จมาเราเรียนตุ๊กตาชาววังเนี่ยพระองค์จะไม่นั่งโต๊ะ เราจะเรียนที่เป็นพื้นนั่งกันเป็นวงพระองค์ท่านก็จะนั่งถัดมาคุยกับเราทีละกลุ่มละกลุ่ม วันไหนเราปั้นตุ๊กตาได้สวยงามได้เริ่มทาสีได้แล้วนะพระองค์ท่านก็รับซื้อ ไปใครปั้นได้กี่ตัว ให้ตัวเกรด A เกรด B เกรด C เกรด A ให้5 บาท เกรด C ได้4 บาท เกรด B ได้3 บาท พระองค์ท่านก็จะเก็บรับซื้อไป แล้วก็ ลุงคุยอีกอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ ท่านก็จะมาประทานด้วยมือของพระหัตถ์ของท่านเอง เราจะรับจากพระท่านเองเลยกับมือ ใครได้กี่ตัวท่านก็จะเอาเงินมาให้เราเอง แต่ถ้าท่านวันไหนท่านไม่ได้เสด็จมา ท่านจะส่งธนาณัติให้ดิฉันไปรับที่ไปรษณีย์ แล้วก็มาแจกกับสมาชิก ทำอย่างนั้นเรื่อยมาจนพวกเรามีกำลังใจโหได้ทำแล้วก็ได้เงิน แล้วพระองค์ท่านคนไหนมาเรียนคนไหนขยัน ก็จะให้ค่าข้าวสาร ให้ค่าข้าวสารคนละ2 ถัง3 ถังและอุปกรณ์การปั้นพระองค์ท่านก็ จะให้หมด จนเรามีกำลังใจและถ้าพระองค์ท่านเสด็จมาก็จะมานั่งอยู่ข้างๆพวกเราเนี่ย มาดูใครปั้นสวยไม่สวยท่านเสด็จไปเมืองนอกมาเนี่ยท่านก็จะเอาตัวอย่างเอาอะไรมาให้ดู จนเราทำตุ๊กตาได้สวยงามนะคะ
ตุ๊กตาชาววังเนี่ยทำมาจากดินเหนียว ดินที่เราใช้เนี่ยดิน เป็นดินเหนียวที่เหมาะสมที่ มันเหนียวมันนุ่ม สามารถที่มาปั้นตุ๊กตาไม่สามารถที่มันแตกหักได้เวลาเราเผา การเตรียมดิน ก็ เราหาจากท้องนานะคะ ดินที่หาจากท้องนามาเนี่ยต้องมาผ่านการกรองโดยที่มาละลายน้ำเป็นน้ำโคลน แล้วใช้ผ้าขาวบางกรองออก ส่วนที่ได้ก็จะเอาผึ่งใส่กระบะทิ้งไว้ประมาณ2 อาทิตย์ ถึงจะมาเก็บใส่ถุงพลาสติกนี้ไว้เพื่อจะไว้ใช้ไม่ให้โดนลม เมื่อเราต้องการใช้เราก็ถึงจะเปิดมาใช้ ขั้นตอนการปั้นครั้งแรกที่เราเริ่มทำกันใหม่ ๆนะคะ ก็คือการทำหัวด้วยตัวเอง คือต่างคนที่อาจารย์สอนนะคะ อาจารย์จุลทัศน์พยาคลานนท์ท่านสอนไว้ว่า คือหัวเนี่ยต้องให้ทำกันเอง แล้วก็ ตัวเนี่ยจะปั้นทีละส่วน คือตัวส่วนหนึ่งแขนส่วนหนึ่งขาส่วนหนึ่ง แล้วค่อยมาเชื่อม ครั้งแรก ๆ ที่เราปั้นกันก็คือ ดินเหนียวเนี่ยไม่ใช่ดินเหนียวธรรมดาจะมีส่วนผสมของ หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ยไปแช่น้ำให้เปื่อย แล้วมาโขลกให้ละเอียดผสมกับเนื้อดิน เพราะขั้นแรกตอนแรกเลยเราไม่ได้เผา อาจารย์สอนว่าไม่ต้องเผา คือใช้ หนังสือพิมพ์ผสมแล้วเนี่ยมันจะเหนียวมันจะนุ่ม แต่ว่า ประสบปัญหาคือ ระยะหลังมาเนี่ยคือเอาไปตากแดดตากฝนไม่ได้ มันจะเกิดการยุ่ยเปื่อยง่าย เราจึงมาคิดดัดแปลงขึ้นมา ใหม่ว่า เราต้องมีการเผาเพื่อให้ ตุ๊กตามีความคงทน แกร่งขึ้น จากเดิมที่เราทำหัวเอง ตอนนี้ เราก็เริ่มมาทำเป็นพิมพ์ส่วนหัวขึ้นมา แล้วการปั้นก็คือ เราจะปั้นตัวส่วนหนึ่งตัวกับขาจะออกมาพร้อมกัน เพื่อจะให้ไวต่อ การผลิตความต้องการของตลาด แขนก็ออกมาสองข้างเหมือนกัน แล้วจึงมาเชื่อมต่อกัน ตอนนี้ เรามาปรับปรุงเพื่อให้ทันกับความต้องการของตลาด เราก็จะมาทำพิมพ์หัวคือปั๊มหัวก่อนนะคะ เตรียมหัวไว้ก่อนว่าเราจะปั้น จำนวนเท่าไหร่เราก็เตรียมหัวไว้ หัวมีหลายขนาดนะคะ มีตั้งหัว ผู้หญิง ผู้ชาย มีทั้งเด็กทั้งคนแก่ แล้วแต่ว่าความเราจะไปทำอะไรไปประกอบส่วนไหน อันนี้เราเริ่มปั๊มหัวนะคะ จะเตรียมส่วนหัวไว้ก่อน เราก็เอาดินอัดไปในแม่พิมพ์ แล้วก็กดออกมา ก็จะได้อย่างเงี้ยมาแต่งค่ะ มาแต่งขอบที่มัน เกินส่วนเกินเนี่ยออก แล้วมันก็จะได้เป็นส่วนหัวขนาดนี้ และต่อมาเราก็จะปั้นตัว การปั้นตัวก็คือเราจะ ดูหัวว่าหัวเราขนาดไหน เราก็หยิบดินมาให้พอประมาณ แล้วก็ปั้นส่วนตัวจะออกมาพร้อมกับขา สองข้างนะคะ ก็คือหัวท้ายแหลมกลางจะป่องนิดนึง เขาเรียกว่าเหมือนตัวลอดช่อง แล้วก็พับกลาง แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วน หยิบมาส่วนหนึ่งเป็นลำตัวนะคะ ตัวตุ๊กตาต้องกลม ท่าทาง เราก็ คิดว่าเราจะปั้นไปทำอะไร ไปประกอบส่วนไหน เราก็ดัด ขาไปส่วนนั้น ก็คืออันนี้คือแบบดั้งเดิมก็คือนั่งพับเพียบธรรมดา ก็ยกขาขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะออกมา ก็คือพับเพียบ ค่ะ นี่ก็คือเป็นลำตัวกับขาจะออกมา แขนก็คืออีกส่วนหนึ่ง เราก็หยิบดินมาอีกส่วนหนึ่ง ปั้นแขน แขนก็จะออกมาสองข้างเหมือนกัน ก็คึงแขนยาวๆ คึงเหมือนลำตัวแต่ยาวกว่า แล้วก็มาประกอบกับส่วนตัว มีดใช้ แล้วแต่ว่าเรานั่นตัดส่วนหลังค่ะ เพื่อเป็นรอยบาก เพื่อจะเอาแขนวางสองข้าง แล้วดินส่วนดินที่เกิน เราก็ลูบไปปิดไปด้านหลัง เพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อ แล้วก็ดัดมาท่าทางจะดัดไปทำอะไร จะดัดไปท่าไหน เราก็ดัดไปได้ ก่อนจะใส่หัวนะคะ เราใช้มีดเจาะนำตรงนี้หน่อยนึง เพื่อจะไม่ให้ตัวมันย่น หัวที่เราเตรียมไว้ ทำยังไง เพราะหัวเป็นหัวแห้งแล้ว เราก็ใช้ น้ำช่วยประสาน เวลาแห้งมันได้ไม่หลุดออกจากกัน แล้วก็ดัดท่าทางไป ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออก แล้วก็บีบปลายมือหน่อยหนึ่งวาง อันนี้จะเป็นพวกแม่ค้านั่งในเรือขายผลไม้ ค่ะ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ ให้แห้ง พร้อมจำนวนที่เราจะต้องเข้าเตาเผา เราก็เอาเข้าเตาเผา ค่ะ เผาก็ประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็ทิ้งตุ๊กตาไว้ให้เย็น แล้วก็ค่อยเอาออกมา หลังจากที่เราเข้าเตาเผาแล้วนะคะ ออกมาแล้วเนี่ย ประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วออกมาตุ๊กตาเย็น เราก็จะเอาออกมาสีตุ๊กตาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาทาสีรองพื้นก่อน ก็คือเป็นสีขาว สีขาวนะคะ แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ เมื่อทาสีขาวแล้วเนี่ย เราก็จะทาเสื้อ แต่สีพื้นเนี่ย ถ้าดั้งเดิมเนี่ยจะตุ๊กตาชาววังต้องเป็นพื้นสีขาว แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนคือให้เป็นออกสีเนื้อหน่อยๆ แต่ที่ทากันก็คือถ้าเราทาเนี่ย ธรรมดาที่ทากันอยู่ก็คือสีน้ำมัน เพราะสีมันจะสด เพราะลูกค้าต้องการสีที่มันสด ขึ้นมา แต่ว่าถ้ามีการทำกิจกรรมมีเด็กเข้ามาเรียนรู้ หรือมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเรียนรู้ เราก็จะใช้เป็นสีอะคริลิกทา เพราะว่า ขั้นตอนการทาน่ะถ้าเป็นสีน้ำมันน่ะ เขาไม่สามารถที่จะกลับไปได้ เพราะสีแต่ละขั้นตอนน่ะมันต้องให้แห้งประมาณ2 ชั่วโมงถึงจะทาขั้นต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นสีอะคริลิก มันใช้เวลาไม่เท่าไหร่ สามารถที่จะทาขั้นต่อไปได้เลย ก็คือเสร็จ ในหนึ่งตัวพร้อมที่เขาจะเอากลับไปได้
นี่ก็เรียกว่าตุ๊กตาชาววัง แต่ว่า ชาวบ้านปั้น เป็นตุ๊กตาชาววัง แต่บ้านบางเสด็จปั้น แต่เอารูปแบบมาจากในสำนักพระราชวังนะคะที่ก็ปั้นกันอยู่เอารูปแบบตรงนั้นมาให้เราดู แล้วเราก็ปั้นแล้วแต่ท่านจะให้อนุรักษ์ว่าอยากให้เป็นปั้นแบบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ของคนเราเนี่ยสมัยโบราณ คนโบราณเราอะชาวบ้านทำอะไรบ้าง เพศอาชีพเขาทำอะไรบ้าง ประเพณีอยากให้อนุรักษ์ตรงนี้ไว้และการละเล่นของเด็กไทยของผู้ใหญ่ คือวิถีชีวิตอะไรมีในเนี่ยขอให้เราอนุรักษ์ตรงนั้นไว้ แล้วเราก็จะปั้นจำลองขึ้นมา ทุกวันนี้ก็จะมีเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเราอาชีพทำมาหากิน ประเพณีสำคัญมีอะไรบ้างมกรากุมภามีนา งานสงกรานต์อะไร มันจะมีทุกเดือนประเพณีบ้านเราเนี่ยเราก็จะปั้นอนุรักษ์ตรงนั้นไว้ การละเล่นเด็กตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะคะ งูกินหางกาฟักไข่ลีข้าวสารมอญซ่อนผ้าเนี่ยเราก็จะทำไป และการทำมาหากินค้าขายเป็นร้านค้าตลาดบกตลาดน้ำคือเราจะจำลองตรงนั้นมาที่พระองค์ท่านอยากให้อนุรักษ์ตรงนี้ไว้ ไม่อยากให้สูญหายไปค่ะ
คือดั้งเดิมเลยเราจะเป็นตุ๊กตาชาววัง ของ CC Pot รูปแบบคือจะเป็นอย่างนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะเรามีการพัฒนารูปแบบขึ้นมาใหม่ เป็นพระพิฆเนศแล้วก็เป็นตุ๊กตาหลากหลายรูปแบบที่ท่านได้เห็นณปัจจุบันนี้นะคะ การทำตุ๊กตาร่วมสมัยคือการพัฒนารูปแบบจากตุ๊กตาดั้งเดิมนะคะ ออกมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า และเป็นงานชิ้นใหม่ที่คนในชุมชนนะคะ ก็ภูมิใจในชิ้นงานที่เราได้ทำณตอนนี้นะคะ เป็นงานที่จำหน่ายได้ดี แล้วก็รู้สึกว่าในตลาดนิยมที่จะมาอุดหนุนสินค้าชิ้นนี้มากขึ้น ถึงแม้ว่าเรานะคะจะมีผลงาน บ้านตุ๊กตา ชาววังที่มีรูปแบบ ร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาที่ท่านได้ชมที่ได้เห็นกันอยู่หน้ากล้องนี้นะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ เราก็ยังคง เอกลักษณ์ผลงาน นะคะของเราไว้สืบต่อไป
อันนี้เป็นชั้น2ของอาคารศูนย์ตุ๊กตาชาววัง ซึ่งจะมีห้องต่างๆอยู่ด้วยกัน3ห้อง ห้องที่1เป็นห้องทรงงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ห้องที่2จะเป็นห้องที่แสดงถึง ช่วงเวลาของการเสด็จของทุกๆพระองค์ ห้องที่3ก็จะเป็นห้องที่ การปั้นตุ๊กตาชาววังผ่านเรื่องราวต่างๆของ ตำบลบางเสด็จนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องราวต่างๆอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตู้ที่1ก็จะเป็นการแสดงเส้นทางเดินทัพในสมัย สงครามยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดท่าสุทาวาสนั้นเดิมชื่อวัดท่าสุวรรณภูมิ อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยสงครามยุทธหัตถี จะใช้เป็นเส้นทางเดินทัพกองทัพช้างกองทัพม้ามาข้ามที่ริมแม่น้ำ ข้างวัดท่าสุทาวาสเพื่อข้ามไปยังตำบลผงเพง แล้วก็ไปประทับแรมพักอยู่ที่วัดป่าโมก แล้วก็เดินทางต่อไปยัง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราก็จะปั้นเป็นรูปตุ๊กตาที่มีทั้งช้าง มีทั้งทหารต่างๆนะเป็นเดินทัพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ ส่วนตู้ที่2ก็จะเป็น บอกการบอกเล่าของวิถีชีวิตของชาวบ้านตำบลบางเสด็จ ชาวบ้านตำบลบางเสด็จนั้นมีอาชีพทำไร่ทำนาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีอาชีพเสริมคือการทำอิฐมอญ การทำไม้กั้นธูป ชาวบ้าน ใช้อาศัยแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เวลาช่วงหน้าเทศกาลต่างๆ ก็จะมีการ เล่นละเล่นเพลงเรือเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก เยาวชนของชาวบ้านตำบลบางเสด็จได้รับการถ่ายทอดและสามารถที่จะแสดง กิจกรรมเพลงเรือนั้นให้ชมได้นะคะ ส่วนตู้ที่ 3 จะเป็นตู้ที่ปั้นตุ๊กตาชาววังจำลอง การรับเสด็จของทุกพระองค์ และก็จะ แสดงถึงโรงเรียน การเรียนการสอนตุ๊กตาชาววังแห่งแรก โดยใช้ศาลาการประเรียนของวัดท่าสุทาวาสหลังเก่า ท่านนี้จะปั้นตุ๊กตาชาววังจำลองการรับเสด็จของทุกพระองค์ นะคะ ซึ่งจะใช้สถานที่ข้างบนนั้น ศาลาการประเรียนนั้นเป็นที่รับเสด็จค่ะ ส่วนตู้สุดท้ายตู้ที่4ก็จะเป็นแสดง แผนผังหรือโมเดลของวัดท่าสุทาวาสซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 42 ไร่ จะมีทั้งแสดงอาคาร ศาลาการประเรียน หมู่กุฏิสงฆ์ศาลาริมน้ำพระพรากลางน้ำเจดีย์ต่างๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีห้องทรงงานของ พระองค์ท่าน ซึ่งจัดแสดงฝีพระหัตถ์ในการปั้นรูปช้างของพระองค์ท่านถึง2ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีฝีพระหัตถ์ของพระองค์ถารวมอยู่ด้วย อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจ เข้ามาเยี่ยมชม ศูนย์ตุ๊กตาชาววังมาฟังประวัติความเป็นมา เรียนรู้ขั้นตอนการปั้นแล้วอยากจะเชิญชวนให้ขึ้นมาชมฝีพระหัตถ์ของ สมเด็จพระเทพที่ทรงปั้นช้างไว้ที่ชั้น2ของอาคารแห่งนี้ขอเชิญชวนนะคะ
ของที่นี่โครงการพระพันปี ศูนย์ตุ๊กตาปี18เริ่มต้น
อยากจะบอกว่าจากวันนั้น ที่ได้พบพระองค์ท่านและส่งอาชีพให้พวกเรามันตื่นมีความ ดีใจมากที่ท่านส่งอาชีพมาให้เนี่ย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เหมือนว่าเราเป็นฝันกำลังใจชาวบ้านบางเสด็จมีกินดีอยู่ดี มีอาชีพทำมาหากินอยู่เนี่ย พวกเราจะไม่ลืมวันนั้นเลยค่ะ และเราก็จะทำให้ดีที่สุด ทุกวันนี้เราก็สืบทอดสอนสืบสานให้เด็กรุ่นใหม่ได้ทำนะคะ พระองค์ท่านทุ่มเทมามากมายค่ะ ก็ เป็นการเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ได้ ส่ง มาทำส่งสอนมาให้กับชาวบ้านบางเสด็จที่ได้มีอาชีพอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
หลวงพ่อยิ้มที่วัดท่า บารมีบารมีหลวงพ่อยิ้มที่วัดท่า ปกเกศาเอ่ยเอ่ยปกเกศาทรงพระเจริญเอ่ย